คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นสิบล่างดอกจันนะครับ สูตรที่ สอง กดติดตามนะครับสำคัญเพื่อเทียบตัวเลขเลยนะครับจะได้ตามกันถูก โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มีนาคม หกสี่สถิติ ยี่สิบสี่ งวด เข้าต่อเนื่องครับเป็น ยี่สิบห้า งวดนะ ล่าสุดมันเข้า นะครับ ยี่สิบห้า งวด ยี่สิบห้า งวดลบสี่ นะครับฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ
หกมีนาคมครับ สิบหก มีนาคมที่ออก แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง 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 หนึ่ง เก้า นะครับ เราใช้ในส่วนหน่วย สิบ ร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วย หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สอง นะครับ ก็เป็น ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ นะครับ ใส่ศูนย์ตรงนี้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อีกครั้งนึง อันนี้ศูนย์คงที่นะ แล้วก็ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ได้เก้า เก้าบวก เก้าบวกสี่คงที่เป็น ไม่เก้า เก้าบวกสองคงที่ครับ เก้าบวกสองคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปด ได้ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ ในส่วนของหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างเรามาดูนะครับ <coughs> หลักสิบล่างครับ เลขศูนย์ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เราโฟกัสที่หลักสิบล่างนะ ต่อมาหนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ครับเราดู ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ หนึ่งหกศูนย์สองแปด หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า เรามาดูนะ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า นะครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ แถมมาหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ ครับ เรามาดู สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ นะ
เลขหนึ่งครับ เข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ห้าศูนย์สี่หกสองสามหกสองเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์สี่หกสองเจ็ดสาม นะครับ เลขสี่ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า นะครับ เรามาดู สิบหกมิถุนายน สิบหกมิถุนายนครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง นะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ เรามาดู หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง แถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด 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 นะครับ เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ แถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยกลับมาครบสองตัวล่างนะครับ สิบหกกรกฎาคมหก สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ เรามาดู หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามแปดสองเก้า หนึ่งสิงหาคมออก ออกอะไร ออกหกเก้า หกกับเก้า เลขหกมาหลักสิบล่าง และแถมมาในหลักหน่วยด้วยหกเก้าครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด นะ เรามาดูครับ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ เลขสองมาหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขเก้ามาหลักหน่วยล่าง การมาสองตัวล่างครบครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง ครับ เรามาดู นะครับ เลขเก้าครับ เข้าไปตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปด หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ เรามาดูหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ เลขแปดกลับมาตำแหน่งของหลักสิบล่าง เลขสามมาหลักหน่วยล่าง ครบนะครับ สองตัวล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง ครับ เรามาดู สิบหกตุลาคมหกสี่ออกอะไร ออก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปด หลักสิบล่างคือเลขสาม มาหลักสิบล่างครับ เลข อ่า เลขสามมาหลักสิบล่างนะ ต่อมาครับเรามาดู สิบหกตุลาคมหกสี่ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ หก หก บวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองตรงนี้เป็นสาม สามบวกหกคงที่เป็นเก้า สักครู่ครับ เป็นเก้านะครับ เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้สองเจ็ดหนึ่ง สามเก้าสี่ศูนย์ครับ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ดได้เก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ด เก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดครับ รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของจริงๆอ่ะมันมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะ แต่ว่าหลักสิบล่างมันไม่มาเลยหลุดครั้งหนึ่ง ก็คือเราโฟกัสที่เป็นหลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ ก็กลายเป็นหลุดครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ สองบวกเจ็ด แปดเป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ครับเป็นเก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด ได้เก้าสี่แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด เก้าสี่แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดครับ สิบหกตุลาคม สิบหกตุลาคมหกสี่ ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสองนะครับ แปดสอง อ่ะ เลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ เลขสองอ่ะ มาแต่หลักสิบนะครับ เพราะมันเป็นสูตรหลักสิบนะ สิบหนึ่งทุนหนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างเอาแปดสอง เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปด ได้ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ออก หกสามเก้าสองสามห้า หกสามเก้าสองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม แปดสาม นะครับ เลขแปดมาหลักสิบล่าง สิบหกธันวาคมหกสี่ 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 เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด แป๊บนะครับ สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวทดไปก่อน เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปด แปด แปดบวก ห้า แปดบวกห้าคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็น เก้า อ่ะ ได้เดินตำแหน่งของหลักสิบล่างแล้วครับ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับ
หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับ เรามาดู สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ หลักสิบล่างคือเลขสาม ครับ มาหลักสิบล่าง แถมมาในหน่วยล่างด้วยกลายว่ามาสองตัวล่างครบเลยครับ แต่โฟกัสที่หลักสิบล่างนะ เหมือนเป็นสูตรเด่นสิบล่าง สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับ เก้า บวกด้วยเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกครับ สิบหกนะ สิบหกบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบหกใส่หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกหกคงที่เป็น แปด บวกหกคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ อ่ะ
สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณดับอ่าคำนวณหลักสิบล่างได้หกหนึ่งห้าเจ็ดสามแปดสี่ หกหนึ่งห้าเจ็ดสามแปดสี่นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้า นะครับออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองเก้าเก้าสองนะครับ เลขไม่ไม่พบเลขเก้าในหลักสิบล่างใช่ไหมครับก็สะดุดเป็นครั้งที่สอง นะครับซึ่งผมได้บอกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตตามนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะสะดุดเพียงเล็กน้อย ผมใช้ในเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับเรามาดูศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปดนะครับได้ผลรวมเป็นแปดนะ ได้ผลรวมเป็นแปด แปดบวกด้วย แปดบวกด้วยศูนย์ แปดบวกด้วยศูนย์ก็ได้แปดครับ ใส่แปด แปดบวกด้วยห้าคงที่ครับแปดบวกด้วยห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ดบวก สามบวกสี่ที่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า ใส่เก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้า บวกหกคงที่ ห้าบวกเดี๋ยวก่อนนะ ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ นะครับ นี่ครับเลขสาม เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างแถมมาในหลักหน่วยด้วยนะเห็นไหม เก้ามาครบเลยแต่ว่าโฟกัสที่หลักสิบล่างคือเลขสาม ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ สี่บวกด้วย หกเป็นสิบได้ผลรวมเป็นสิบนะ สิบ สิบบวกห้าไอ้สิบบวกศูนย์คงที่เป็น สิบใส่ศูนย์ใส่ขาหลัง ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เก้าสิบสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสอง สองบวกหก เป็นแปด ได้หลักสิบล่างครับศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนำมา ครับหนึ่งมีนาคมหกห้าครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออก ศูนย์เจ็ด นะครับเรามาดูนะครับ นะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับเรามาดู อันนี้หลักสิบล่างหลักสิบล่างคือเลขศูนย์อันนี้ตามอันนี้เป็นหลุดเป็นงวดที่หลุดเป็นครั้งที่สามวะอ่าหลุดเป็นครั้งที่สาม นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตรงนู้นนะโอเคเรามาดูนะครับเรามาตามกันดูศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดครับได้หนึ่งบวกด้วยสามเป็นสี่ได้สี่นะ สี่บวกศูนย์คงที่เป็น สี่บวกศูนย์คงที่เป็นสี่ใส่สี่ครับสักครู่ครับ ใส่สี่ขออนุญาตตามนะครับ สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง โอเคสิบหกมีนาคมครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สามนะครับหลักสิบล่างอันนี้ต้องเป็นหลุดเป็นครั้งที่สี่นะขออภัย เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงอันนี้เป็นหลุดเป็นครั้งที่ สี่นะครับแต่ล่าสุดไม่ได้หลุดนะโอเค อ่ะ ต่อมาครับ สิบหก มีนาคมครับ สาม บวกด้วย แปด แปด บวก สาม เป็น สิบเอ็ด ได้ผลรวม สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก ศูนย์ เป็น สิบ สิบเอ็ด บวก ศูนย์ ก็เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวก ห้า คงที่เป็น หก หก บวก สี่ คงที่เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก สอง ที่ได้ สอง สอง บวก หก เจ็ด เป็น แปด แปด บวก ห้า เป็น สิบสาม ใส่ สาม สาม บวก หก เป็น เก้า ใส่ เก้า โอเค ได้แล้วครับ ต่อมาครับ หนึ่ง เมษายน หกห้า ครับ ออก เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เลขหนึ่ง มาหลักสิบล่างจริงนะครับ มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลย ต่อมาครับ หนึ่ง เมษายนครับ เก้า เจ็ด บวกด้วย เก้า เป็น สิบหก สิบหก บวก ศูนย์ คงที่เป็น สิบหก ใส่ หก ครับ หก บวก ห้า คงที่เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวก สี่ คงที่เป็น ห้า ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด เจ็ด บวก หก เป็น สิบสาม ใส่ สาม สาม บวก ห้า เป็น แปด แปด บวก หก เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ โอเค เรียบร้อย นี่เป็นสูตรของเด่นสิบล่างมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ สูตรอันนี้เป็นสูตรที่สองนะสถิติ ยี่สิบห้า งวดลบสี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ล่าสุดเข้านะไม่ได้หลุด อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ